รคงเป้า จี ดี พี ในปี หกห้า ขยายตัว สามถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเชื่อว่าผลกระทบจากโควิดสายพันธุ์โอมิครอนไม่รุนแรง และจี้รัฐให้เร่งแก้ปัญหาสินค้าอาหารราคาแพง ไม่ให้กระทบต่อผู้บริโภคมากเกินไป คุณสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือกกร.บอกว่าที่ประชุมกกร.ประจำเดือนมกราคมมีมติคงประมาณการเศรษฐกิจไทยปี หกห้า ขยายตัวได้ในกรอบ สามจุดศูนย์ ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณการส่งออกปี หกห้า ขยายตัวในกรอบ สามจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ในกรอบ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยกกร.ประเมินเศรษฐกิจไทยในแง่ผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนอาจไม่รุนแรงมากนัก มั่นใจว่าภาครัฐสามารถบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่มีการล็อกดาวน์ ควบคู่กับการระดมฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้แก่ประชาชน เพื่อรับมือกับการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ใหม่ๆ ตลอดจนการปรับตัวของผู้คนตามวิถีปกติใหม่ การระมัดระวังป้องกันตนเองขั้นสูงสุด จึงคาดว่าโอมิครอนจะกระทบเศรษฐกิจระยะสั้นเพียงไตรมาสแรกของปีเท่านั้น นายสนั่นบอกว่ากกร.กังวลสถานการณ์ค่าครองชีพที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น จึงขอให้ภาครัฐออกมาตรการระยะสั้น เพื่อบรรเทาปัญหาสินค้าอาหารราคาแพง ไม่ให้กระทบต่อผู้บริโภคมากเกินไป และเสนอแนะให้รัฐเร่งผลักดันการปฏิรูปกฎหมายทั้งระบบ โดยเฉพาะกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพ และการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในช่วงของการฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจของประเทศจากวิกฤตโควิด นอกจากนี้ภาครัฐควรมีนโยบายสนับสนุนการสร้างรายได้ควบคู่กับมาตรการช่วยเหลือด้านอื่นๆ เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนรอบด้าน และสร้างความเข้มแข็งทางการเงินให้กับครัวเรือนอย่างยั่งยืนด้วย
อืม